สวัสดีค่ะ พบกับน้องมิ่งน้ำซิ่งนะคะทุกคน
ใส่โบยังนี่
ใส่แล้ว
วันนี้ลืมเอาที่จับกล้องมา
นี่แล้วติดเครื่อง
ใส่โบ โบ
ล่องหัว
เอาโบลองบน
นี่อยู่ที่อู่เสียเบียร์นะทุกคน
ตัดเลย ไอ้สดบ่
บัว
ไม่มีไฟอะไรสดจ้า
เป็นยังไง
ติดน้ำมัน
เป็นน้ำมัน
เมื่อกี้ติดเบิ่งมันฉีดให้
เนี่ยพี่เซมที่หนูบอกว่าเหมือนกระติบข้าวอ่ะอันนี้คืออะไร
อะไร
อ๋อ
กระติบข้าว
ข้ออ่อนข้ออ่อน
อ๋อเนี่ยมันเหมือนกระติบข้าวเนี่ย
เอากระติบข้าว
โอ้ จริงเนี่ยที่หนูบอกว่ามันเหมือนกระติบข้าว
ตอน
อ่อนอ่อน
ตอน
อ๋อนี่ติดเดี๋ยวติดเครื่องกัน
เอาอีกแล้วครับติดเครื่องอีกแล้ว
เดี๋ยวเสี่ยเบียร์จะลองติดเครื่อง
จะจวดมันได้ครับ
เฮ้ย
ว่าเป็นยังไง
จวดจวด
ฟังเสียงครับ
อุ้ย
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เดี๋ยวไปเลยคอมพิวเตอร์ไอ้นี่ โอ้ จะรออ่ะ สาระอุ้ย ตกใจไปเลย
บอกมาแล้วตกใจหรอก
โอ้โหสุดอ่ะ
โอ้
เฮ้ยต้องหาเพนนะวะ
ตอนนี้ติดเครื่องปกติ
โอ้ อันนี้เขาซ่อมเทอร์โบอะไรใส่ยัง
ยัง
อ๋อยัง
ตอนนี้มันต้องใส่เทอร์โบอันนี้ถอดเทอร์โบออกแล้วเครื่องติดปกติ
แต่มันจะแพง โอ้ย
นี่เสียง
สุดยอดสุดยอด
เครื่องเปล่าบ่มีเทอร์โบ
โอ้อันนี้เสียงเบามันไม่เทอร์โบนะทุกคน
ไฟออกท่อเลยนะไหนเอา
เฮ้ย เสียหู
พอพอพอ
นะวันนี้หยุด
พอห้องเปล่าห้องก่อนละ
โอ
ก็ปาก คือ้สั่งเลยครับไปเนี่ยเลย
สุดจัด
โอ้ย
เครื่องติดปกติตัวนี้ก็แล้วแต่จะเอาเทอร์โบมาใส่
โอ้
อีก3 กิโลแก
มาใส่ ครับ
จะขาดอีกครับครับคันบริสินของนะ ต้องหาของมาเสียกันเลย
มันได้เสียงอะไรวะ
ลมปั่นลม
สร้างอีกแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นเสียงลม
เนี่ยลม ครับลมอยู่นี่
อ๋อ
ลม ลมมัน
เสียงดังเนาะสุดยอดไปเลย
เดี๋ยว มันบ่ได้ออกทอนี่ออกทอมันอยู่นี่
เลยญี่ปุ่น ปุ่น
ทอ
พ่อ
นะ
มันเป็นญี่ปุ่นป่ะ
นี่นะทอมัน
มันคือออกมันเสียงออกเนี่ย
ได้โบ
อันเนี้ยมิ่งบอกว่ามันเหมือนกระติบข้าวเหนียวพ่อบอกว่า
อันใหม่โบอันใหม่เขายังเอามา
มันไม่มี
น้องมิ่งบอกว่า
มันไม่มี
นะ
กระติบเข่าครับ
อันนี้
หนูก็บอกว่ามันถักมันนี่พ่อ
ทอออนทอออนเวลา มันเล่นโตใดนะ เวลาทอต่อทอออกมา
อือฮึ
จับน็อตทั้งสองข้างตัวนี้มันเป็นตัวกลางมันสิเล่นตัวใด น็อต
อ๋อ
มันสิบ่ขาดท่อมันสิบ่ขาด
อ๋อแต่มันคือกระติบข้าวเหนียวอีกเนี่ยเนาะ
ครับคันมีตัวนี้
โอ้เพิ่งเลย
ก็ทิ้งกระติบคนนี้ไว้นี่จะเป็นกลอง
เป็นอลูมิเนียม สานนะ
มัน
ทัก
อ๋อ
ทักกันให้มันเล่นตัวใด
อ๋อความรู้นะจ๊ะความรู้
ผมกำลังคลิกระบบไฟครับ
โบอยู่ใส่ปะเนี่ย
ของ
ตัวนี้ก็ของเสี่ยเต้ยดินดวนนะจ๊ะ
เอาไปกองไว้น้ำรถบดเนี่ย
นี่ยังอยู่
โอ้ มีว่าคันนี้ต้องแรงมากแน่เลย
เอาประกอบแล้วก็ตัดพิมพ์
อ๋อมันคือหมื่นสิวะ
นี่ครับตัดอย่างเดียว
วันนี้เปลี่ยนเทอร์โบไป3 รอบแล้ว ต่อไปจะเป็นรอบที่4แล้วแต่ว่าเครื่องอะไรมันก็ปกติเนาะ
อืม
อันนี้ ยังไม่ทราบสาเหตุเนาะทุกคน เดินมาอะไรฝั่งนี้นี่ โฟกัสตรงนู้นจ้อ เครื่องอยู่วันนี้ไม่รู้เครื่องอะไรนะ ใครรู้บอกมิงได้นะคะทุกคน คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ เพราะมิงก็ยังไม่รู้ โอ้
ไหน
เครื่องตัวหลังไง
แต่เครื่องตัวนี้แหละค่ะเขาเปลี่ยนใหม่ไหม
โอ้
โอ้สามแต้ม
ค่ะ
เขาเปลี่ยนใหม่ อันเก่าอยู่นี่
ยกเครื่องแต่ใหม่อันเก่าอยู่นี่
อ๋อมันคือมืดจังสิ อันนี้อันใหม่ เก่า
ไม่เครื่องกง
เอามาหลายปานใดเครื่อง
ตามเดียวเด้อ มันก็มุมกัน
อันนี้เดี๋ยวพาเบิ่งอันเก่าก่อนนะจ๊ะ โอ้ อุ้ยเครื่องมืออันนี้สวยจังมีตั้งหลายสี เห็นสีสีก็ว่าสวยเบิดนะ อันนี้คืออันใหม่ อันเมื่อกี้อันเก่า อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแต่เทอร์โบ มาใส่ แค่นี้ ก็น่าจะใช้งานได้แล้ว แต่จริงๆไม่ใส่เทอร์โบมันก็ใช้งานได้เลยนะ ไม่ใส่แต่ว่ามันจะไม่แรง อันนี้ต้องการแรงไว้ก่อนนะเสียเตอร์นะ ดู เฮ้ย สุดยอดไปเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมี่น้องมิ่งด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ